ทุกขณะมัน มีประตูซ่อนอยู่มันเหมือนกับ เรามักจะคิดว่าถ้าเราป่วยแล้วเราจะตายก่อนคนอื่นจริงๆแล้วคนไม่ป่วยอาจจะตายก่อนเราก็ได้การตายเนี่ยทุกขณะเราสามารถตายได้ตลอดเวลาคุณออกไปอาจจะโดนรถชนหรือยืนอยู่แล้วมีอะไรตกลงมาจากฟ้าก็ได้คืออุบัติเหตุพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแต่เราประมาทกับความตายสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมพูดถึงประตูที่ไร้ประตูคือ มันมีอีกมิติหนึ่งกับเราตลอดเวลา เราสามารถที่จะตายได้เมื่อไหร่ก็ได้ซึ่งมนุษย์เนี่ยจะประมาทเรื่องตรงนั้นเราถึงสะสมทรัพย์สะสมชื่อเสียงเงินทองซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ใช้เลย คุณตายไปคุณเอาอะไรไปไม่ได้เลยแต่เราไม่เคยสะสมไอ้สติปัญญาหรือการเข้าใจ ชีวิตที่มัน transform หลังจากที่เราตายหรือว่าขณะที่เราตายเราไม่เคยศึกษาหรือว่ามีองค์ความรู้แบบเนี้ย แล้วงานชิ้นนี้มันจะพูดถึงมิติของ สิ่งที่เราต่อเนื่องกันแล้วก็ คือมันเป็นความว่างที่เรารู้สึกว่ามันไม่มีอยู่จริงหรือว่ามันไม่ใช่หรืออะไรแต่ผมว่ามันโดยส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันเป็นรูปทรงที่เรา transform ไปอีกชีวิตหนึ่ง เนาะการตายไม่ใช่คือการสิ้นสุดแต่มันเป็นการ transform สภาวะของการมีชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งแล้วผมพูดถึงมิติของประตูที่ไร้ประตูก็คือความว่างอันนี้ครับ